สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาววันธนาสมภักดีนะคะ ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา101เขต1นะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่โรงเรียนบ้านหมู่ม้นนะคะ ในประเด็นของการเข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนในระดับภาคกันนะคะ แล้วก็วันนี้เราก็ได้อยู่กับท่านผู้อำนวยการคุณครูผู้ฝึกสอน และก็นักเรียนที่เป็นตัวแทนทุกท่านนะคะก่อนอื่นจะใคร่ขอให้ท่านผู้อำนวยการได้แนะนำตัวนะคะ แล้วก็ในปีนี้นะคะเราได้เป็นตัวแทน ไปสู่ในระดับภาคกี่รายการคะเรียนเชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนายนเรศสังคพิลานะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านมนนะครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนหนึ่งในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตหนึ่งนะครับซึ่งปีนี้ รู้สึกจะเป็นโชคดีของเรานะครับที่เราได้มีโอกาสได้เป็นตัวแทนของ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเขตหนึ่งเป็นตัวแทนเข้าไปแข่งขันในงานศิลปหัตถกรรม ของภาคอีสานนะครับซึ่งทุกๆปีเราก็เป็นตัวแทนนะครับ1รายการบ้าง2รายการบ้างแต่ปีนี้เป็นปีที่หรือเป็นปีทองของเราก็ได้นะครับที่เรามีโอกาสชนะเป็นตัวแทนเข้าไปถึง3รายการนะครับคือรายการแรกคือการแข่งขันท่องอาขยานระดับชั้นป .1 ป .2 ป .3 นะครับแล้วก็ นิทานคุณธรรมเล่านิทานคุณธรรมนะครับระดับป .1 ถึงป .3 นะครับและอีกรายการหนึ่งก็คือ อ่านเอาเรื่องตามแนวพิซซ่านะครับระดับมัธยมศึกษานะครับอันนี้เป็นสุดยอดของเราที่เราสามารถที่จะพัฒนาลูกหลานเราพัฒนาโรงเรียนเราให้มีความก้าวหน้าในด้านวิชาการ นะครับให้ทัดเทียมกับโรงเรียนในตัวเมืองซึ่งเราเปิดโอกาสให้เรียนทุกคนได้มีการฝึกฝนมีโอกาสได้ฝึกซ้อมนะครับมีโอกาสได้เข้าแข่งขันเพื่อวัดความรู้ความสามารถนะครับโดยเราได้รับความร่วมมือจากคณะคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านให้ความร่วมไม้ร่วมมือในการฝึกซ้อมในการชี้แนะแนะนำต่างๆจนพวกเราประสบผลสำเร็จก็ ถือว่าเป็นปีทองของโรงเรียนเราครับที่ได้มีโอกาสเข้าไปร่วมแข่งขัน ที่จังหวัด หนองคายแล้วก็บึงกาฬ3รายการครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ ทีนี้เรามาฟังเสียงของคุณครูกันบ้างนะคะ ว่าคุณครู ได้ช่วยแนะนำตัวเองนะคะ แล้วก็บอกถึงเทคนิควิธีการนะคะ ว่าเรามีวิธีการฝึกฝนและก็ฝึกซ้อมอย่างไร จนเราเป็นตัวแทนในระดับเขตพื้นที่การศึกษาค่ะเรียนเชิญค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ ดิฉันนางรัชดาพงแสงหานค่ะ จากโรงเรียนบ้านหมูม้นนะคะ จากคำถามนะคะ สิ่งที่ทำให้เราประสบความสำเร็จนะคะ ก็คือความสามัคคีค่ะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือท่านผู้อำนวยการนเรศสังคพิลานะคะ ท่านได้ช่วยดูแลนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นการฝึกซ้อม ท่านแนะนำท่านสรรหาสิ่งดีๆ มาให้กับพวกเรานะคะ และนอกจากนั้นก็คือนักเรียนของเรานะคะ มีความสามารถ นะคะ แล้วเราก็ซ้อมทุกวันฝึกทุกวันนะคะ ไม่มีคำว่าพัก เสาร์อาทิตย์เราก็ซ้อม ถ้าไม่ไปซ้อมที่บ้านก็ที่บ้านคุณครูก็จะซ้อมที่โรงเรียน ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะเรียนเชิญอีกท่านหนึ่งนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางคุณทรัพย์สรภูมิค่ะ คุณครูกลุ่มสาระวิชาภาษาไทยนะคะ จากข้อคำถามนะคะ การฝึกซ้อมของเด็กนะคะ ที่ตั้งใจเลยก็คือให้เด็กมีการพัฒนาในเรื่องของทักษะในด้าน การเขียนนะคะ นอกจากอ่านแล้วก็เก็บใจความสำคัญของเรื่องแล้ว ที่สำคัญ การเขียนแล้วก็สื่อความคิด ออกมาจาก การค้นคืนสาระที่บอกว่าจากตามแนวพิซซ่าก็คือกรอบที่เขาให้มาเราก็ต้องตอบให้ตรงตามแนวและกรอบของเขา และมีแนวความคิดของเราเสริม อย่าง มีข้อจำกัดและก็ ถูกต้องตามความเหมาะสมค่ะ
สวัสดีครับ
การพัฒนาทักษะของเด็กของโรงเรียนบ้านหมูมนนะคะ ในครั้งนี้ ที่ผ่านเข้ามาถึงรอบ ระดับภาคได้เพราะว่าเด็กมีความสามารถแล้วก็มีความขยันอดทน
ได้เจอไหมเอ่ย
ฝึกซ้อม อย่างตั้งใจแล้วก็
ตอนบ่ายประมาณจัก
มีแรงบันดาลใจที่
บ่าย 2 ได้บ่
ดี ที่ได้รับการสนับสนุนจากโรงเรียนบ้านหมูมนแล้วก็ท่านผู้อำนวยการนเรศสังคพิลานะคะ
ผมถ่ายวิดีโออยู่ครับ
และ
ครับ
ขอบคุณนะคะสำหรับ ครั้งนี้ที่เราได้มีโอกาสไป ร่วมในการแข่งขันกิจกรรมครั้งสำคัญค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณครูนะคะทีนี้เรามาฟังเสียง เด็กๆนะคะตัวแทนนักเรียนนะคะช่วยแนะนำตัวนะคะแล้วก็ชนะเลิศในกิจกรรมอะไรนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศิลาพร ล้ำเลิศ เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาที่2โรงเรียนบ้านหมูม้นสหวิทยาคาร ผู้อำนวยการโรงเรียนชื่อนายนเรศ สังคพิลา คุณครูผู้ฝึกสอนชื่อ นางรัชดาพงษ์แสนหาร หนูชนะรายการเล่านิทานคุณธรรม
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิจิตา ศรีประเสริฐ เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่2โรงเรียนบ้านหมูม้นสามิตรวิทยาคารค่ะ
ชนะเลย
หนูชนะรายการแข่งขันอ่านทำนองเสนาะค่ะ ระดับชั้นป.1 ถึงป.3
ที่
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกาญจนาแสงจันทร์ศรี นักเรียนชั้นประถมศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านหมู่มนสหมิตรวิทยาคารค่ะ หนูชนะเลิศในรายการอ่านเอาเรื่องตามแนวพิซซ่าค่ะ
ค่ะขอบคุณนักเรียนทั้ง3ท่านนะคะแล้วก็คำถามสุดท้ายนะคะจะเรียนถามท่านผู้อำนวยการนะคะว่ามีความคาดหวังกับกิจกรรมที่เราจะไปแข่งขันในระดับภาคอย่างไรนะคะคาดว่าเราจะได้เข้าสู่ระดับชาติหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เรามีเทคนิคมีกระบวนการฝึกซ้อมที่จะส่งเสริมอย่างไรนะคะเรียนเชิญค่ะ
สำหรับในการแข่งขันปีนี้นะครับก็เป็น <coughs> โชคดีอย่างที่พูดนะครับว่า นักเรียนเราเป็นโรงเรียนที่อยู่ในชนบทนะครับแต่ก็มีโอกาสที่จะเป็นตัวแทนของสำนักงานเขตนะครับ เด็กเหล่านี้ถูกฝึกฝนมานะครับเปิดโอกาส เราจะเปิดโอกาสให้เด็กทุกคนเนี่ยนะครับได้มีโอกาสได้เข้าร่วมแข่งขันได้เสริมประสบการณ์ให้มีประสบการณ์ในการแข่งขันมีประสบการณ์ในการเรียนรู้นะครับโดยอาศัยความร่วมไม้ร่วมมือจากคณะครูบาอาจารย์ในการฝึกซ้อมฝึกฝนนะครับ ที่นี่เราจะแบ่งออกเป็นกลุ่มนะครับเป็นกลุ่มดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันโดยแบ่งคุณครูเป็นกลุ่มนะครับให้การฝึกซ้อมให้การฝึกฝนให้คำชี้แนะให้คำแนะนำนะครับว่าสิ่งไหนที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขนะครับเพื่อที่จะส่งเสริมเด็กเหล่านี้เนี่ยซึ่ง เด็กเหล่านี้เนี่ยอาจจะเป็นเด็กที่ด้อยโอกาสที่ไม่มีโอกาสที่จะเข้าไปเรียนในตัวเมืองที่มีโรงเรียนเป็นโรงเรียนที่ยอดนิยมแต่ผมเชื่อมั่นว่า เด็กทุกคนมีศักยภาพไม่แพ้กันเท่าเทียมกัน มีครูดีมีคุณครูที่ดีเด็กนักเรียนต้องย่อมเป็นเด็กนักเรียนที่ดีด้วยจะเห็นว่าเด็กเหล่านี้สามารถชนะโรงเรียนที่มีชื่อเสียงที่อยู่ในตัวเมืองเด็ก2คนที่อยู่ป.2 เขายังมีโอกาสอีกปีนึงที่จะอยู่ป.3 มีโอกาสที่พัฒนาความรู้ความสามารถไปอีก นะครับอีกตัวหนึ่งก็คือเด็กม.1 ยังมีเรียนอีกม.2 ม.3 ไปอีกนะครับเรามีการเตรียมการในการที่จะฝึกซ้อมแล้วก็การเข้าร่วมแข่งขันมีการหาสถานที่พักให้มีการสนับสนุนด้านงบประมาณต่างๆด้านสื่อต่างๆด้านอุปกรณ์ต่างๆที่ขาดเหลือนะครับขอให้คุณครูบอกมานะครับเพื่อที่จะให้โอกาสเด็กพวกนี้ได้ก้าวเข้าไปสู่ ระดับภาคมั่นใจว่า1 ใน 3 นี้หรือทั้งหมดนี้น่าจะเป็นตัวแทนของภาคอีสานเข้าไปสู่ระดับประเทศได้ครับ
ค่ะก็ยอดเยี่ยมมากๆนะคะค่ะในวันนี้นะคะ ดิฉันนะคะแล้วก็ คณะครูนักเรียนนะคะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหมูม้นนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะและพวกเราทุกคนก็มาร่วมส่งกำลังใจให้กับนักเรียนทุกคนนะคะในการแข่งขันในระดับภาคต่อไปค่ะค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ